เฮ้ยโพรงเดียวกันโพรงที่อยู่ใกล้ๆนี่เปล่าเรือดำน้ำสีดำๆไหม
ไปเลย
เฮ้ยญาติกันญาติกัน
โอ้ก็ว่าอยู่ใครอยู่ข้างๆเราตอนเราเกิด
ใช่ใช่นั่นเราเอง
ปูมีเหลือผมปูมีเหลือผมมากผมน้องเมียไม่รู้
สงสัยเขากินชิปมังวันละ3ตัว <laughs> นายกินชิปมังวันละ3ตัวเข้าไปใช่ไหมทำไมเสียงนายเหมือนเงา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 อะไรเงี้ย <laughs> เป็นพี่
จะเรียกลุงจะเรียกลุง
เรียกนี่โอเนี่ยจัง
โอ้นี่จัง
เฮ้ยให้มันได้งี้ต้องเรียกอย่างนี้แหละถูกแล้ว
โอ้นี่จังชื่ออะไรนะจำบ่ได้
เอาเพิ่งบอกมาเกี้ลืมแล้ว ที่เย้ยเย้ย
เย้ย
yes sir ใช่แล้วใช่แล้ว
ผมชื่อจริงจังครับเรื่องโคนันคุงอะที่ชอบโจตุนเรื่องโคนันคุง
คนนั้นคุงชื่อจริงจัง คนละเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย <laughs> ดูเป็นคนตลกไหมไหนลองไปเท้าเพชรพืชเฮ้ยไปพืชเทศพจน์เฮ้ยไปพจน์เพชรสุพรรณเฮ้ เมื่อกี้ไปเล่นเป็นปลาฉลามมาลืมถอดหน้ากากเดี๋ยวถอดหน้ากากก่อนเฮ้ยหน้าตาเหมือนกันแล้วหล่อเท่ นี่เลยท่อพอตาเหล่ครับน้องๆ
ว้าว
เหนื่อยไหม <laughs> เราสงสารมาก
เหนื่อยเจ็บคอเนี่ยไม่เดี๋ยวแก่เป็นเด็กดีกว่า
เขาเป็นเด็กน้อยน่ารักไงไหมล่ะเดี๋ยวเราลองทำมั่งฮัลโหล สวัสดีด้วยนะอันแน่จ๊ะไม่ได้ <laughs> เสียงไม่ตลกเกิน พยายามฝึกแทบอยู่เหมือนกันแต่แบบทำไม่ได้
โอ้ ผมไม่เคยทำเสียงแบบครับพี่
ทำเสียงแทบไง5 4 3 2 action
จ้าจีได้เดี๋ยวเอายี่จังเจ้าใหญ่ไป
โรงพยาบาลสี่ธัญญาเขาไม่ได้เรียกว่าคนบ้าแต่เขาเรียกว่าคนไข้ใช่ไหม
โอ้ว้าว ว้าว
ว้าว เจ็บคอ
เฮ้ยอย่าเอาความจริงมาพูด
แม่งกูว่ากูเสียงปกติเดี๋ยวไอ้เหี้ยสงสารลำคอมึงว่ะ
ใช่ใช่
อยากเป็นเด็กผู้ชาย
อย่างเช่นอยากมีปิกาจูใช่ไหม
ใช่แล้วพี่อยากมีมิตรจูเป็นของตัวเอง
เอาว่าอยากใช้สายฟ้าแสนโบก็ไม่บอกเนี่ยฝนตกยืนกลางสายฝนให้ฟ้าผ่าลงมารับรองได้ปิกาจู
ก็จะกลายเป็นนารูโตะ
<laughs> เอาเรื่องมารวมกันอีกตั้งแต่โคนันจริงจังแล้ว <laughs> รวมกันทุกเรื่อง จริงๆแล้วฉันเป็นประธานบริษัท
จริงๆแล้ว ผมเป็น
เป็นคนที่ใกล้จะลงใกล้ตุยแล้ว
จริงๆแล้วผมเป็นมิกุ
เป็นอะไรนะเป็นตัวอะไรนะ
เป็นมิโนรุมิโนรุคืออะไรวะ
ฮัลโหลฮัลโหลมนุษย์ ฝากเก็บเพื่อนเธอที ไม่ไหวแล้ว
อยากเป็นราชาโจรสลัด
ทำไมถึงอยากเป็นราชาโจรสลัด
ก็อยากเพราะว่า พ่ออยากขายแป้งโยคี
แป้งโยคี
ขาย
อยากเป็นโจรสลัดเพราะอยากขายแป้งโยคี
แป้งโยคีรัศมีวงตึบ
วงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายทาแป้งโยคีและรัศมีวงกลม